มาเปิดงานที่จังหวัดพังงาก็เลยถือโอกาสที่จะ ได้พูดคุยแลกเปลี่ยน จากการที่ท่านรัฐมนตรีได้มีนโยบายสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพ แล้วทางผู้ประกอบการใน
นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงานะครับ ข้อที่1นะครับ เราอยากให้เสนอให้กำหนดยุทธศาสตร์ในการสนับสนุนจังหวัดพังงานะฮะเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในระดับประเทศและก็นานาชาตินะครับ โดยขอให้ภาครัฐมีแผนส่งเสริมลดข้อจำกัดด้านกฎหมาย เพื่อเอื้อต่อการลงทุนภาคเอกชน และก็ในส่วนของธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่มีศักยภาพ ถ้าสมมติว่าประเทศไทยมองว่า Wellness Tourism ต้องการเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชีย เราก็อยากให้จังหวัดพังงาของเราเนี่ยฮะเป็นเหมือนตัวแทนของฝั่งอันดามัน ซึ่งทั้งผู้ประกอบการเองก็มีความพร้อม ในส่วนของพื้นที่ก็มีความพร้อม แต่เราต้องการที่จะให้รัฐบาลนะฮะตอกย้ำอีกสักครั้งว่าจังหวัดพังงาเราคือตัวแทนของภาค Wellness Tourism
จนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็เป็นที่ เขาเรียกว่า
ข้อที่2นะคะ
การท่องเที่ยว ผม ยินดีอย่างยิ่งเลยที่วันนี้ได้รับฟัง เป็นภาคธุรกิจ ซึ่งจริงแล้ว ถ้าทราบ โดยรายละเอียด ก่อนเนี่ย ก็อาจจะได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับแต่ก็ที่ว่าขาดส่วนใหญ่โรคอะไร
โรคหัวใจแล้วก็ผ่าตัดสมองค่ะตอนนี้
เยอะมากผมอยากจะบอกเลยว่าเส้นเลือดเราบอบช้ำ มันมีบอบช้ำอะไรจากตรงนี้ไปทำให้เกิดความแข็งแรง ซึ่ง อันนี้มันพูดคุยกันได้ นะคนป่วยจากโรคจิตเนี่ยมันเป็นถึง 76% สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับทุกท่าน คนรอนานแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยว ได้พบกับผู้ประกอบการท่องเที่ยว จังหวัดพังงาเป็นจังหวัดที่มีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวได้พูดคุยกัน เมื่อสักครู่นี้ ก็ทำให้รู้ว่า ยังมีงาน ที่ต้องทำ นะครับผมจะต้องส่ง ข้าราชการที่รับผิดชอบดูแลในส่วนที่เรายังต้องทำและขาดแคลนอยู่ เข้ามา พบปะกับผู้ประกอบการ โดยระเบียบ กฎเกณฑ์ในเรื่องของ การทำเรื่องของเวเนสนะครับเวเนสที่นี่ พี่น้องผู้ประกอบการก็อยากให้เป็น
ส้มตำเลยนะครับ
เมือง ท่องเที่ยวแห่งอันดามัน นะครับอันดามันเป็นเมืองหลวงด้านเวลเนส เพราะเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวปีหนึ่งถึง 60,000 ล้านบาท เป็นเรื่องที่เป็นต้นผมจึงมีความยินดีที่เดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังนะครับว่าอสม.มั่นคงอย่างไร NCD มันคืออะไร NCD คลินิก NCD คลินิกโรคไต บอก หนึ่งอสมหรืออสมหนึ่งคนไปบอกพี่น้องเพื่อไทย แล้วก็พรรคการเมืองอื่นอีก บางพรรคเขาก็เสนอพระราช
รัฐมนตรีนะครับสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับได้ลงมาพื้นที่จังหวัดพังงานะครับทางภาคเอกชนของเรานะครับก็ได้เสนอนะครับในเรื่องของแนวทางต่างๆนะครับให้ท่านรัฐมนตรีในเรื่องของทั้ง wellness นะครับในเรื่องของส่งเสริมสุขภาพนักท่องเที่ยวนะครับอยากให้รัฐบาลนะครับเน้นย้ำจังหวัดพังงาเป็นโมเดลนะครับในการผลักดันให้เป็น wellness tourism นะครับก็คืออยากให้จังหวัดพังงาเนี่ยฮะเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวอยากให้ทางรัฐมนตรีได้ยกระดับทั้งเรื่องของบุคลากรทั้งเรื่องของ การสนับสนุนหรือแม้กระทั่งเรื่องการพูดคุยกับทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวเป็น ในทิศทางเดียวกันอยากให้จังหวัดพังงาเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวในเชิงคุณภาพสูงนะครับและได้ ภาคเอกชนของเราเองนะฮะได้เสนอให้กับทางรัฐมนตรีให้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องของอุบัติเหตุในพื้นที่ทั้งเรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์เรื่องของเครื่องมือหรือแม้กระทั่งเรื่องของโรงพยาบาลอยากจะให้ยกระดับโรงพยาบาลจังหวัดพังงาให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่